มาพูดคุยกันต่อนะครับในรายการบวรทรรศน์ วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับที่น่าสนใจอีกท่านหนึ่งครับที่มาร่วมในรายการนี้ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมท่านฟังได้รู้จักกับหม่อมหลวงวันชัยนวรัตน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราได้รับเกียรติจากหม่อมหลวงวันชัยเพื่อนำเอาข่าวสารดีๆมานะครับมายังท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบเกี่ยวกับที่จะมีการจัดมหกรรมศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวนานาชาตินะครับซึ่งจะมีใน วันที่ สิบสาม นะครับ
ครับ
เป็นต้นไปที่ Indoor Stadium หัวหมากครับเดี๋ยวรายละเอียดผมอยากให้ท่านได้กรุณาเล่าให้ฟังนะครับว่าความเป็นมาของเรื่องนี้เป็นมาอย่างไรครับ
เอ่อ ต้องขอเรียนอย่างนี้นะครับว่า มันเริ่มต้น จากการที่ เอ่อสภาศิลปะป้องกันตัวโลกจากประเทศอังกฤษคือมิสเตอร์อลันฟอสเตอร์นะครับแล้วก็มิสเตอร์เควิน นะฮะได้เข้ามาประสานขอให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพ ในการจัดงานมหกรรมศิลปะป้องกันตัวนานาชาตินะครับ ก็ประสานไปที่นายกสมาคมครูมวยไทยก็คือคุณจินวุฒิ สิริสัมพันธ์
ครับ
<coughs> คุณจินวุฒิ สิริสัมพันธ์ ก็มาปรึกษาผมที่สมาคมผู้ผลิตดำเนินรายการวิทยุและวิทยุโทรทัศน์ประเทศไทยนะครับ ผมก็ดำเนินการให้เราเริ่มต้นจากตั้งแต่เข้าไปประสานกับทางกองทัพบก นะฮะก็คือ เอ่อไปปรึกไปปรึกษาในฐานะที่กองทัพบกขณะนั้นท่านนายก เอ่อประยุทธ์จันทร์โอชาท่านยังไม่เกษียณ เราก็คิดว่าเราจะไปปรึกษาขออนุญาตคสช.ในการจัดงานนี้ นะครับก็ได้รับการแนะนำอย่างดีจากทางกองทัพบกโดยประสานไปที่ทางกองทัพเรือผมก็เดินไปที่กองทัพเรือได้นำทีมงานเข้าไปปรึกษาทางกองทัพเรือกองทัพเรือก็เห็นดีด้วยเพราะว่างานนี้ถ้าถามว่าจัดขึ้นแล้วเนี่ย ประเทศไทยได้อะไรประเทศไทยได้ประโยชน์สองประการนะฮะประการที่หนึ่งก็คือเรา ได้รับได้ได้ทางด้านการประชาสัมพันธ์คือการประชาสัมพันธ์เนี่ยเราไม่ต้องไปไปประชาสัมพันธ์ด้วยตัวเอง เราอาศัยนักท่องเที่ยวที่เข้ามา ร่วมในงานมหกรรมเนี่ย เอ่อเป็นผู้ที่ประชาสัมพันธ์ให้กับตัวเราให้กับประเทศ
มีกี่ประเทศครับที่มาร่วมในการแข่งขันครั้งนี้
เอ่อประเทศทั้งหมดเนี่ยซึ่งเป็นสมาชิกของสภาศิลปะป้องกันตัวโลกนะฮะที่ประเทศอังกฤษเนี่ยเขามีสมาชิกอยู่ทั่วโลก ห้าสิบ ห้าสิบกว่าประเทศนะครับแล้วขณะนี้เนี่ย เอ่อถึงถึงวันนี้เนี่ยที่ประเทศต่างๆที่จะเข้าร่วมในในมหกรรมศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวนานาชาติครั้งนี้ มีประมาณห้าสิบประเทศ
โอ้เยอะมากนะครับ
นะครับ นะครับทั่วโลกนะฮะ
ครับ
ก็เอ่อเราก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี ซึ่งมีผู้ใหญ่ทางภาครัฐ หลายหน่วยงานให้การสนับสนุนนะครับโดยเฉพาะต้องขอขอบคุณ ท่าน รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงคมนาคมนะฮะท่านได้ให้ความกรุณาแล้วก็ให้การสนับสนุนเพราะว่าท่านบอกว่างานนี้ถ้าจัดขึ้นแล้วเนี่ย ประเทศไทยได้ ได้ทั้งด้านการฟื้นฟูการท่องเที่ยวได้ทั้งการประชาสัมพันธ์ ประเทศไทยในปัจจุบัน ดังนั้นเราเราก็ได้พยายามที่จะเดินหน้า นะฮะเพื่อ ให้งานนี้ เป็นหน้าเป็นตาของประเทศเรา
ไม่ทราบการมหกรรมครั้งนี้มีกีฬาทั้งหมดกี่ประเภทครับ
กีฬาทั้งหมดมี ขณะนี้มีสิบประเภทนะฮะ โดยเฉพาะ ประเทศไทยเราเป็นประเทศที่ ทั่วโลกเนี่ยเขาให้การยกย่องในเรื่องศิลปะวัฒนธรรมมวยไทยนะฮะมวยไทยนี่ เราสวยงามมีทั้งศาสตร์และศิลป์นะฮะในเรื่องของการไล่ลำนะฮะเขาชอบกันมากครับ การไล่ลำมวยไทยนะฮะ
อืม
มวยไทยเนี่ย มันเป็นมรดกที่ตกทอดกันมา
ครับ
ถ้าถามว่าเอ่อ เรา ในในการต่อสู้เนี่ย ศิลปะ นานาชาติเนี่ยเขาจะมองจุดเด่นของประเทศไทยก็คือ เราสามารถที่จะใช้ ทุกส่วนทุกส่วนของร่างกายเราเนี่ยนะฮะเป็นอาวุธในการต่อสู้ได้ไม่ว่าจะเป็นสะโพกเอวนะฮะไหล่
ครับ ครับ อืม
เราใช้ได้หมดนะฮะทุกสัดส่วนนั้นมันมันจะมีความพิเศษกว่าศิลปะการต่อสู้ของประเทศอื่นๆ
ครับ ครับ
นะฮะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยที่เราสามารถที่จะรวบรวมศิลปะ การต่อสู้ต่างๆเข้ามาไว้ ในในประเทศไทยได้ถึงสิบประเภทด้วยกันนะฮะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเป็นนิมิตหมายที่ดีของประเทศเราซึ่งได้รับเกียรติจากนานาชาติให้เราเป็นเจ้าภาพในการจัดขึ้น เราก็หวังนะฮะ ผมผมขอเรียนท่านท่านผู้ชมเลยว่าเราหวังครับ เราหวังว่าในอนาคตเนี่ยเมื่อประชาคมอาเซียนเปิดแล้วเนี่ย ประเทศไทย น่าจะเป็นศูนย์กลางของศิลปะวัฒนธรรมการต่อสู้ป้องกันตัวนานาชาติ
อืม การต่อสู้ เห็นเห็นทราบมียกตัวอย่างของสิบประเภทนะครับ
ครับ
จะมี มวยไทยมวยโบราณ
ครับครับ
นะครับมีคาราเต้เทควันโด
ครับ ครับ
กังฟู ยูยิตสู
ครับครับ
อ๋อยูยิตสูนี่ของประเทศประเทศไหนครับ
ญี่ปุ่นของของญี่ปุ่นฮะอยู่ที่ศูนย์ของญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นนะครับอ๋อ แล้วก็คิกบ็อกซิ่ง
ครับ
ปัญจศีลัต
ครับ
อินโดใช่ไหม
ปัญจศีลัตนี่อินโดนีเซีย
อินโดนีเซียนะครับกระบี่กระบอง เอสกิมาคืออะไร
เอสกิมาเอสกิมานี่ของฟิลิปปินส์
เอสกิมา
ของฟิลิปปินส์ฮะ
ฟิลิปปินส์อ๋อ อ๋อเป็นแบบใช้กริชใช้อะไรใช่ไหมฮะอ๋อ
ครับครับ ครับ
คล้ายๆกับ
ครับ
ซามูไรนะครับ คล้ายๆกับซามูไร
อ่ะครับครับ
อืมครับก็น่าสนใจนะครับสำหรับ ทีนี้การเอ่อจะมีทั้งหมดกี่วันครับเริ่มวันไหนครับ
เออเราเรา เราเริ่ม นานาชาติเนี่ยจะเข้ามา สู่ประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะทั้งนักกีฬาผู้ติดตามแล้วก็ผู้ที่จะเข้ามาชม นะฮะมหกรรมเนี่ยก็เริ่มเข้ามากันตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด
ครับ
วันที่สิบสองเราจะมีการให้นักกีฬาลงทะเบียน ในที่พักนะ
ครับ
งานนี้ผมก็ต้องขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะรถตำรวจเนี่ยมานำนะฮะนำ
อืม ขบวน
นักกีฬาครับ
อืม
แล้วมันมีมีมีเรื่องหนึ่งที่เราจะพลาดไม่ได้นั่นก็คือ ประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ครับ
เราถือเป็นปีมหามงคล
อ๋อครับ
ของคนไทยทั้งประเทศนะฮะ
ใช่ครับ
นั่นคือ วันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบ พรรษาของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ครับ
ฉะนั้น ในงานนี้เราจึงจัดขบวนนะฮะ ชมรมบิ๊กไบค์กอรมน
อ๋อ
จำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคัน ทั้งหมดใส่เสื้อสีม่วงหมดนะฮะ
ครับ
เราจะเริ่มต้นตั้งขบวนที่ท้องสนามหลวงนะฮะ
ครับ
แล้วก็ประดับธงทิวธงชาติไทยธงเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ธงเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพเราจะเคลื่อนขบวนรณรงค์จากท้องสนามหลวงไปที่อินดอร์สเตเดียม
ครับ
หัวหมากนะฮะเพื่อไป
ครับ
ร่วมกันเทิดพระเกียรติพระองค์ท่าน
ครับ
ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับ
ครับ
ดังนั้นผมผมคิดว่า เอ่อเป็นโอกาสดีครับเพราะว่าผมงานนี้เนี่ย ผมอยากจะให้คนไทย ทุกคนเนี่ย นะฮะได้ร่วมเป็นเจ้าภาพ
ครับ
เป็นเจ้าภาพเอ่อเพราะว่างานนี้เราไม่ได้จัดเพื่อใครส่วนใดส่วนหนึ่งแต่เราถือว่าเราจัดให้กับ
ครับ
บ้านเมืองนะฮะ
ครับ
ใน ในในการจัดงานเนี่ยเราใช้คำว่า festival
Festival
festival เนี่ยหมายถึง มหกรรมนะฮะ
ครับ
ดังนั้นมหกรรมเนี่ยก็หมายถึงการแสดงด้วยการต่อสู้ด้วยนะฮะ
ครับ
ในในลักษณะอย่างนี้เราไม่ได้จัดการแข่งขัน ในในเรื่องของการแข่งขันที่ก้าวไปสู่การชิงแชมป์โลกหรืออะไรประเภทประมาณนั้น แต่เราต้องการเอาศิลปะ
ส่งเสริม
ถ่ายทอด
นะส่งเสริมศิลปะนะฮะแล้วก็ได้นำศิลปะของนานาชาติเนี่ยนะฮะที่เป็นวัฒนธรรมของเขาเนี่ยเข้ามารวมอยู่ในประเทศไทย
ครับ จะมีการไขว้ไหมครับมวยไทยสู้กับคาราเต้หรืออะไรหรือว่าไม่แยกไม่อย่าง
อ๋อคงคงไม่ได้ครับ
ไม่อย่างนั้นนะครับ
ครับคงไม่ได้ฮะเพราะว่าเอ่อเอ่ออย่าลืมว่าผมผมเรียนอย่างนี้ว่าทุกวันพุธนะฮะทุกวันพุธในเทศกาลหนึ่งเนี่ย เอ่อทางสมาคมครูมวยไทยเนี่ยเขาจะจัด เอ่อชกมวยนานาชาติที่เอ่อหน้ามาบุญครอง นะฮะทุกวันพุธ ผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่เข้าไปร่วมกับเขานะฮะก็เราฝรั่ง ต่างชาติเนี่ยเขานิยมมาก
ครับ
นะฮะมวยไทยเนี่ยตอนนี้ต้องต้องเรียนอย่างนี้ว่าในประเทศอังกฤษเนี่ยหน่วยงานความมั่นคงของประเทศอังกฤษ ทั้งหมดเนี่ยเขาฝึก
มวยไทย
มวยไทย
โอ้
ครับ
ดีมากเลย
เขาฝึกมวยไทยแม้แต่ในตะวันออกกลางฉะนั้นในในงานครั้งนี้เราจะเห็นในประเทศตะวันออกกลางเนี่ยจะมากันเยอะ
ครับ
เกือบจะทุกประเทศนะฮะ
อืม
แล้วก็อังกฤษอเมริกามากันหมด
อืม
เพราะว่า ทุกคนเนี่ยเขานิยมชมชื่นนะฮะมวยไทยของเราซึ่งเป็นวัฒนธรรมเก่าแก่ที่ทุกคนเนี่ยเป็นเจ้าของ ผมผมต้องเรียนอย่างนี้ฉะนั้นผมถึงได้กล่าวว่าคนไทยทุกคนคือเจ้าภาพ
คุณคุณผู้ดีจะไปไหมวันวัน
ไม่ใช่ผม
อ๋อเป็น
เปิด
เป็นกรรมการร่วมด้วย
อ๋อ กำลัง
ครับ
เห็นนั่งเงียบเลย
ครับ
เลยปล่อยให้ท่านประธานพูดคนเดียว
ให้ประธานพูดครับ
งานเริ่มวันที่
งานเริ่มวันเรา
หมายถึงประชาชนไปเนี่ยไปดู
ครับพรุ่งนี้เราจะ
พิธีเปิด
พรุ่งนี้เราจะมีแถลงข่าวช่วง ช่วงบ่ายสองโมงนะฮะ
ครับ
สิบ สิบสี่ศูนย์ศูนย์ น ที่
ที่โรงแรมดุสิต
โรงแรมดุสิตธานี
ครับ
นะครับอาจจะมี สื่อต่างชาติมาทำข่าว กันพอสมควร
ครับ
ทั้งสื่อต่างชาติและสื่อไทย แล้วก็พิธีเปิดเราจะเรากำหนดว่าเราจะมีการซ้อมใหญ่ในวันที่สิบมีนาคม
ครับ
นะฮะ ซ้อมใหญ่เพื่อเตรียมความพร้อม แล้วจะทำพิธีเปิดงานเนี่ยในวันที่สิบสามมีนาคม
เป็น ถ้างั้นก็เชิญประชาชนที่สนใจไปร่วมพิธีเปิดได้ใช่ไหมครับ
ครับครับ ครับไปได้ครับอ๋อต้องเรียนเล่นอย่างนี้อย่างหนึ่งงานนี้นะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับคนดู
เออไม่ อ่าไม่มี
นะครับ
ฟรีครับ
การเก็บ
เราเปิดให้ดูฟรีกันหมด
ดูฟรี
นะฮะ
ครับ
ทุกทุกเวทีทั้งเวทีในร่มและเวทีด้านนอกซึ่งเป็นเวทีมวยนะฮะ
ครับ
เราจะตั้งไว้ด้านนอกแต่เวทีในร่มเนี่ยจะมีการแข่งขัน ศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวประเภทในร่มนะฮะเช่นคาราเต้จูยิตสูหรืออะไรกังฟูอะไรพวกเทเทเทวันโดอะไรพวกนี้เราจะแข่ง
เทควันโด เทควันโด
กี่วันครับทั้งหมด
ทั้งหมดก็
สิบสามถึงวันที่
เรา สิบสามถึงวันที่ยี่สิบสองแต่วันวันที่สิบเจ็ดเราจะหยุดหนึ่งวัน
มี
เนื่องจากว่าเราต้องมีส่วนร่วมกับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
อ๋อ
ในการนำนักกีฬาทั้งหมดจำนวนห้าร้อยคนไปร่วมงานพิธีไหว้ครูนายขนมต้มที่จังหวัดจังหวัดอยุธยาครับ
อ๋อครับ
ครับ
วันนั้นเป็นวันนายขนุนต้มใช่ไหมครับ
ครับเป็นวันนายขนมต้ม
ก็ พี่น้องชาวอยุธยานะครับ ทราบข่าวนี้ก็ต้อนรับหน่อยนะครับ
ครับ
จะมีนักกีฬานานาชาตินะครับ ด้านศิลปะการต่อสู้ เราก็จะไปอวดของดีของไทย แล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วย
ครับ
ก็
นะครับ
ครับ
ก็ฝากอีกอย่างนะครับว่า ศิลปะป้องกันตัวทั่วโลกเนี่ย ท่านจะได้ดู นะครับท่านจะได้ดูในมหกรรมในครั้งนี้ หาดูไม่ได้อีกแล้วนะครับเพราะว่า เราจะหมุนเวียนไปเรื่อยๆ หมุนเวียนไปเรื่อยๆ แล้วจะมาบรรจบอีกทีหนึ่งก็คงหลายปีนะครับสำหรับประเทศไทยสำหรับชนิดกีฬาที่มีอยู่
เว้นแต่วัน
ในประเทศต่าง
เว้นแต่ประสบความสำเร็จไม่แน่นะครับ
ๆอ๋อ
เขาอาจจะเรียกร้อง
ครับ
เพราะว่าประเทศไทยเป็นที่
ครับก็
หมายปองของหลายๆประเทศที่จะมา
แต่สิ่งหนึ่งก็คือคนไทยเรานะครับต้องช่วยกัน เพราะว่าเราช่วยกันมาดูช่วยกันมาเชียร์เพราะว่า เรามีมวยไทยของเราเนี่ยมันมีมวยโบราณ มีมวยไทยเนี่ยนะครับที่จะทำให้ เราได้รับรู้แล้วมาส่งเสริมกัน และสิ่งหนึ่งก็คือเรา เดินไปสู่สากลก็คือกีฬาประเภทต่างๆเช่นเทควันโดคาราเต้อะไรแบบนี้นะครับแต่เราไม่ได้คิดว่า ประเภทของกีฬาหรือประเภทของชนิดมวยใครเก่งกว่าใครนะครับแต่ว่าเราเอาภูมิปัญญาของเราเนี่ยมาเรียนรู้ว่า กีฬาการป้องกันตัว
ศิลปะ
ศิลปะป้องกันตัวเนี่ยนะครับของแต่ละประเทศของแต่ละชนิดเนี่ยก็เพื่อเป็นทักษะแล้วก็เพื่อเพื่อรู้ สิ่งสำคัญก็คือ เราสามารถพูดได้เต็มปากว่าเราเป็นศูนย์รวมของศิลปะการป้องกันตัวทั่วโลก โดยเริ่มแรกครั้งแรก ของประเทศไทย
วันที่สิบสามที่เป็นพิธีเปิดนี้เริ่มกี่โมงครับ
พิธีเปิด
ที่อินดอร์นะครับไปถึงที่
เริ่ม ครับที่ดอยสเตเดียมหัวหมากก็พิธีเปิดเริ่ม สิบหกศูนย์ศูนย์ น
สิบหกศูนย์ศูนย์
นะครับ หลังจากที่เราเคลื่อนขบวน รณรงค์เทิดพระเกียรติ หกสิบพรรษาไปถึงที่นั่นแล้วเนี่ยก็จะมี รายการ ถวายพระพร อาจจะมี การ บรรเลงนะฮะกองสวัสดิ์ชัยแล้วก็มีการแสดงของนักกีฬาจากประเทศเกาหลีประเทศเวียดนามนะฮะ
แล้ว บิ๊กไบค์ออกจากสนามหลวงกี่โมงครับ
ออกจากสนามหลวงสิบ สิบ ประมาณสิบสี่
สิบสี่
นะครับสิบสี่จะเคลื่อนขบวนไป
ก็เดี๋ยวผมผมทบทวนอีกทีนะครับ
ครับ
วันที่สิบสามมีนานะครับเวลาประมาณ สิบสี่ศูนย์ศูนย์ จะมีขบวนบิ๊กไบค์นะครับเป็นขบวนเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับสยามบรมราชกุมารีตั้งแต่ท้องสนามหลวงเคลื่อนขบวนมามายังอินดอร์สเตเดียม
ครับ ครับ ครับ
โดยมีรถตำรวจให้แนะนำ
ครับนำขบวนฮะนำขบวนไป
มีมีรถ แห่นักกีฬาด้วยไหม
แล้วก็ ครับเอ่อไม่มีฮะ
อืม
อันนี้อันนี้จะเป็นชมรมของบิ๊กไบค์กรมนเขาล้วนๆนะฮะ
ก็ลำนนะครับ ก็จะมามาจนถึงอินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับหัวหมากแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในเวลาสิบหกศูนย์ศูนย์
ครับ ครับใช่
น
ครับ
ใครมาเป็นประธานครับ
เอ่อประธานพิธีเปิดก็คือพลอากาศเอกประจินจันโต
อ๋อครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับก็พอสิบหกก็เข้าสู่พิธีการนะครับมีการถ่ายทอดไหมครับ
นะครับ ครับ ครับ มี ช่องสิบเอ็ดถ่ายทอดสดครับ
ถ่ายทอดสดนะครับในการ
นะฮะ ช่องสิบเอ็ดถ่ายทอด
แล้วก็เราทางทางฟัง Fahhai TV ก็คงจะไปเก็บบรรยากาศ
ครับ
นะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ได้รับชมนะครับในในในโอกาสที่พิธีเปิดนี้พอหลังจากนั้นก็จะมีการแข่งขันหรือการแสดง
มีการ
หรือจะเรียกว่าการมหกรรมนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม วันแรกมีไหมครับ หรือเป็นพิธีเปิดอย่างเป็นการเปิดอย่างเดียวนะครับและ
วันแรกไม่มีครับ มีเป็นพิธีเปิด
สิบสี่ เป็นต้นไปกี่โมงครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยววันที่สิบสามหลังจากพิธีเปิดแล้วจะมีการ
โชว์
ชกชกมวยนะฮะครับ
แสดง นะเป็นการ
ในเวทีนอกนะฮะเราต้องต้องเรียนอย่างนี้ว่าในด้านนอกของของ
อินดอร์
อินดอร์สเตเดียมหัวหมากเนี่ยเราจะมีบูธแสดงสินค้า
อืม
ซึ่งถ้าท่านผู้ชมไปนะทุกคนไปเนี่ยก็สามารถที่จะไปจับจ่ายซื้อ
โอท็อป
อืม
ของนะ
ครับ
ได้ในในงานนะฮะ
โอ้ดีมากเลยครับ
โอโอท็อปนะครับ
น่าสนใจ
ครับเป็นโอท็อป
โอท็อป
นะ
สินค้าของของดี
แล้วงานนี้ก็คือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสนับสนุนนะครับ
ทั่วไทย การท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
แล้วก็มีองค์กรองค์การนะครับ
ก็มีกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
สำนักนายก
แล้วก็สสปน
สสปน
นะครับ
ครับ
กระทรวงวัฒนธรรมซึ่งซึ่งเป็นหลักโดยเฉพาะต้องขอบคุณอย่างมากเลยก็คือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ครับ พอ สิบสาม พิธีเปิด สิบสี่ สิบห้า
ครับ
แล้วไปหยุดวันไหนนะฮะ
ก็ไปอยู่วันที่สิบเอ่อไปอยู่วันที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ด สิบห้า สิบหก มีนะครับ
ครับ
ส่วน สิบเจ็ด มีแต่ร้านค้า
มีแต่ร้านค้าครับใช่
การ ส่วนส่วนเรื่องของการแสดงการแข่งขันมหกรรมนี้หยุดหนึ่งวันเพื่อไปอยุธยา
ครับครับ
วันนายขนมต้ม
ครับ
แล้วก็กลับมา สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับครับ
จนถึง ยี่สิบสอง
ครับ
ถึงวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ เป็นวันสุดท้าย งานนี้ก็ถือว่าเป็นปีแรก แต่ว่าจัดได้ยิ่งใหญ่เหลือเกิน จัดแบบครบสูตรเลยนะครับ คือมีถึง สิบ ประเภท ศิลปะการต่อสู้นะครับ แล้วก็มีถึง ห้าสิบ ประเทศเข้ามาร่วม ถือว่าเป็นงานใหญ่ งานเปิดประเทศทีเดียวนะครับ ซึ่งผมคิดว่าประเทศจะได้รับประโยชน์มากนะครับ
ต้องต้องต้องบอกอย่างนี้ฮะเราเราได้รับเกียรติเป็นประเทศแรกนะในการจัดมหกรรมนะครั้งแรกของโลกจริงๆนะฮะแล้วเราก็หวังว่าเราจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อภาพภาพลักษณ์ของประเทศของเรานะฮะแต่ทุกๆฝ่ายเนี่ยเราก็ช่วยเหลือกันนะฮะในการเดินหน้าในแต่ละด้านแต่ละด้านเพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบคุณหลายๆหน่วยงานทางราชการโดยเฉพาะหน่วยงานคมนาคมนะฮะแล้วก็การท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย
ครับ
ซึ่งได้อำนวยความสะดวกในเรื่องให้กับนักกีฬาที่จะเข้ามานะฮะอันนี้หลายหน่วยงานมากผมผมผมก็จำจำเป็นที่จะต้องขอขอบคุณผ่านทางสื่อไปด้วย
ถ้าตกหล่นก็ขออภัยนะ
ครับ ครับตกหล่นก็ต้องขออภัยครับ
มันเยอะมาก <laughs> ถือว่าทุกคนช่วยกัน
ครับ ครับ
ร่วมไม้ร่วมมือนะครับ
ครับ
งานขนาดนี้
ครับ
ในเวลาที่ เราเองนะครับอยู่สถานการณ์นี้แต่ว่าทุกคนก็ให้ความสนใจ
ครับ
เห็นว่าที่เรามีไปโรดโชว์ด้วย
ไปรถโชว์ที่ที่เวียดนามมาเมื่อเมื่อวานซืนนี้ก็เขาโปรโมทงานนี้มากแล้วโดยเฉพาะสำนักข่าวไทยเมื่อสองสองวันที่แล้วเนี่ยได้ เชิญรองประธานคือคุณจิระสิริสัมพันธ์นะฮะไปสัมภาษณ์ ทาง ทางต่างประเทศนะฮะ ออกออกไปทั่วโลกขณะนี้ งานมหกรรมศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวนานาชาติเนี่ย รู้กันไปหมดแล้วครับในหลายประเทศทั่วโลกเลยนะฮะผมคิดว่าน่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะทำให้ชาว ชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามา ร่วมในงานนะ
เห็นเห็นมีบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งอาจารย์ชินวุฒิใช่ไหมครับ
อาจารย์ชินวุฒิสิริสัมพันธ์ท่านเป็นนายกสมาคมครูมวยไทย
อ่าก็ก็มี
นะฮะ ท่านเป็นเป็นเป็นตัวต้นต้นตอของของการประสานกับทาง สภาศิลปะป้องกันตัวโลกที่ประเทศอังกฤษนะฮะแล้วก็นำมาสู่ การจัดตั้งคณะกรรมการเพื่อดำเนินงานนี้ขึ้นมานะฮะ
คุณผู้ดิษฐ์มีอะไรจะซักถามฉัน
ก็ขอขอบคุณรายการบวรทัศน์แล้วก็สถานีโทรทัศน์ฟ้าใหม่ยังไม่จบครับ
ยังยังไม่จบนะครับ ตาม <laughs>
คือได้เอื้อเฟื้อรายการนะครับให้ให้ให้เราได้ ได้ได้บอกกล่าวเล่าแจ้ง ในฐานะที่เป็นคณะกรรมการดำเนินงาน ของโครงการนี้ด้วย สิ่งที่สำคัญก็คือคนที่เหนื่อยนะครับก็คือหม่อมหลวงวันชัยนวรัตน์ ท่าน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 เหนื่อยแต่ท่านก็ภูมิใจที่ว่า เราจะสร้างมิติที่ยิ่งใหญ่ให้กับคนไทยได้รับรู้มหกรรมศิลปะป้องกันตัว เพราะว่า หาโอกาสได้น้อยเราดูแต่ทีวีใช่ไหมครับตอนนี้ มีการ สาธิตมีการ ได้เราได้เห็นรูปร่างของการชนิดของแต่ละ ชนิดของกีฬาแต่ละประเภทเนี่ย ได้เห็นอย่างชัด ที่ Indoor Stadium ที่จะมาถึงเนี่ยนะครับ อย่าลืมนะครับว่า ถ้าพี่น้อง สนใจเนี่ยเราจะต้องแบบ สร้างความพร้อมเพราะว่าเราจะต้องไปดู แล้วแสดงออกเพราะว่าต่างชาติเข้ามา เราจะต้องนิยม ศิลปะ
ช่วยกันต้อนรับนะฮะช่วยช่วยกันต้อนรับ
การป้องกันตัว ช่วยกันต้อนรับ
เป็น
เขา
ด้วย
ทุกคนเป็นเจ้าภาพ
ครับทุกคนเป็น
ครับ
นะครับ
เจ้าภาพ
ในฐานะเจ้าภาพที่ดี
เป็นเจ้าภาพ
ครับประชาชนเป็นเจ้าภาพใช่ไหมครับ
นะฮะ ครับ
ถ้าไปวันที่ สิบสาม พิธีเปิดจะมีสูจิบัตร
ครับ
แจกใช่ไหมครับ
ครับก็ครับครับมีมีสูจิบัตรครับ
ซึ่งจะมีกำหนดการ มีกำหนดการบอกแต่ละวันแข่ง
นะครับ ครับ ก็ก็ไปไปชมไปชมการแสดงในวันเปิดเขานะฮะเออผมผมต้องต้องเรียนอย่างนี้นะฮะมีนักนักมวยหญิงนะฮะนักมวยไทยหญิงชาวญี่ปุ่น
อืม อืม
เออคนนี้จะเป็นคนที่ลำมวยลำลำเอ่อไหว้ครูมวยไทยเนี่ยได้สวยมากนะฮะ
อืม
จนเป็นที่ชื่นชอบของของต่างชาติ
ชื่อ
สวยด้วยใช่ไหมสวยด้วยใช่ไหม
ในหลายๆประเทศสวยด้วยฮะ
สวยครับชื่อ
สวยด้วยลำ
สวยสวย
อะไรครับ
สวยด้วย
ด้วย
ชื่ออะไรครับ
เออผมผม
หมอผู้เด็ดสนใจแล้วใช่
ผมจำชื่อไม่ได้แต่
อ่าผม ผมสนใจแล้วครับเนี่ย
เอ่อคนที่เป็นแชมป์มวยไทยหญิง
อ่า
ของประเทศไทยของโลกก็ว่าได้นะฮะ
ครับ
เอ่อ ชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าสุดสวยมวยไทยโลกนั่นคือลูกสาวของของอาจารย์ชินวุฒิสิริสัมพันธ์นะฮะ
อืม อ๋อครูมวยเอง
คนนี้เอ่อเมื่อ เอ่อ เมื่อตอนที่สำนักข่าวไทยเชิญไปสัมภาษณ์เราได้เอาไปโชว์นะฮะเป็นที่ฮือฮามาก
อืม อืม
ครับเอาไปโชว์ ครับอันนี้ผมผมผมอยากจะขออนุญาตโชว์หนังสือสักนิดหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นรูปแบบของของตัวอย่างหนังสือที่ ที่เราทำออกมานะฮะแล้วก็เราจะมีมีลักษณะของหนังสือที่ก็คือในในเรื่องของของ ท่าท่าของกีฬานะฮะ
ท่ามวย ท่ามวยอืม
ในรูปแบบต่างในในรูปแบบ วัฒนธรรมของ
ประเภทต่าง
ของชาติต่างๆเขานะฮะอันนี้ผมผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าเวลาเนี้ย ก็คือหนังสือเล่มนี้เป็นที่อยากได้ของของหลายๆฝ่ายเขานะฮะเพราะว่าเราได้บรรจุ ข้อมูล ไว้เยอะนะฮะในเกี่ยวกับเรื่องกีฬานะฮะแล้วก็ภาพประกอบงั้นผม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 อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนว่าไปเถอะครับ นะฮะโอกาสของเราเนี่ยมันมีละที่เราจะทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางศิลปะป้องกันตัว ของโลกนะฮะ
ครับ
ที่แล้วมาเนี่ยผมผมเรียนอย่างนี้ว่าเรา ประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็น ศูนย์กลางทางพระพุทธศาสนาแล้วใช่ไหมฮะ
ๆครับ
ตอนนี้เมื่อเป็นศูนย์กลางทางพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ยเมื่อประชาคมอาเซียนเปิด ในประชาคมอาเซียนที่เขาเขากำหนด ให้ประเทศไทยเนี่ยนะฮะได้รับเกียรติในการเป็นประเทศ การท่องเที่ยวและการคมนาคม
ครับ
ตรงนี้สำคัญมากนะครับงั้นผมอยากจะฝากไปถึงผู้บริหารบ้านเมืองด้วยเหมือนกันว่าในเมื่อเราเป็นประเทศการท่องเที่ยวนะของประชาคมอาเซียนเนี่ยเราเตรียมพร้อมหรือยังในเรื่องของการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวอะไรต่างๆหรือว่าระบบการท่องเที่ยว
ครับ
ของบ้านเมืองนะฮะเพื่อรองรับ
ครับ
นานาชาติที่เขาจะเข้ามาเที่ยวประเทศไทย ครับตรงนี้
แล้วก็ใน เอ่อเมื่อกี้พูดถึงสูจิบัตรในวันเปิดในนั้นจะมีรายละเอียดของแต่ละวัน
ครับ
ว่าจะมีการแสดงหรือการแข่งขันอะไรบ้างในแต่ละวัน
ครับ ครับครับ
เวลาไหน แล้วก็มีทั้งในร่มและกลางแจ้งนะครับ ก็คือข้างใน Indoor Stadium
ครับ ครับ ครับ
และก็ด้านนอก
ครับ
ด้านนอกแล้วก็มีร้านค้า
ครับ
น่าตื่นเต้นนะครับไปนะครับ ผมคิดว่าการไปก็เป็นการทั้งเป็นการพักผ่อนหย่อนใจและเป็นโอกาสที่ดีที่ได้ชม
มีคนก็ถามว่าทำไมเราไม่เก็บค่า
ผ่านประตู
ผ่านประตู เราบอกว่าปีแรกเนี่ย เราอยากจะให้ประชาชนคนไทย พี่น้องของเราเนี่ยได้เห็นนะฮะศิลปะการต่อสู้ของประเทศต่างๆเขา
ครับ
นะฮะ เพราะว่าเอ่อมันจะหาดูได้ยากนะฮะ
ครับ
เอ่อโดยเฉพาะปัญจศีลัตเนี่ย
ฮะ
อืม
ถ้าเขาแสดงแล้วจะสวยมาก
อืม
ครับ
แล้วก็ไม่ไม่สามารถที่จะมีประเทศไหนเนี่ยที่จะไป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 ต่อสู้เขาได้ นอกจากประเทศของเขาต่อสู้กันเองนะฮะ
วันพรุ่งนี้ก็จะมีการแถลงข่าว
ครับพรุ่งนี้แถลงข่าว
ครับ มีแถลงข่าว
ครับ
ก็คงจะได้ดูรูปแบบต่างๆที่เราจะนำเสนอครับ
เนื่องจากเป็นเทปออกอัดล่วงหน้านะครับพรุ่งนี้ก็คือหมายถึงอาจจะผ่านไปแล้ว
ครับ อาจจะผ่านไปแล้ว
<laughs> เราจะออกมัน
ครับ
นะ
ก็วัน
เอ่อไม่เป็นไรครับ ก็เป็นว่ารายละเอียดทั้งหมดเนี่ยจะเป็นอย่างที่ได้ได้แถลง
ครับ
นะครับ ในในนี้ซึ่งเอ่อผมเชื่อว่าเอ่อคุ้มค่าที่ทุกคนจะไปนะครับ แล้วก็เวลานี้สนามกีฬาอินดอร์สเตเดียมก็ทันสมัย
ครับผม
นะครับ ใหญ่โตมโหฬารนะครับ เรียกว่า
ที่สำคัญช่องฟ้าเนี่ยน่าจะไปเก็บเกี่ยวประเภทกีฬาออกมานำเสนอด้วย
ครับ อยู่แล้วละครับ
จริงๆแล้วเนี่ยผมผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วทางกทมเนี่ยนะฮะเขาอยากให้เราจัดเขาเขาเขาพร้อมที่จะสนับสนุนเราทั้งทางด้านสนามกีฬาใหม่ซึ่งเขาสร้างก็ก็ใหญ่ฮะแต่เพียงแต่ว่าที่ไม่สะดวกนั่นก็คือมันไกล
แน่นอน ครับ ครับ
ไกลมากสำหรับที่เราจะนำนักกีฬาไปกลับ
ไปที่นั่น
นะฮะตอนนี้เราเราก็เลยต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแผน
ก็ไว้โอกาสข้างหน้า
มาใช้ที่นี่ ครับ
อาจจะมีสถานที่นะครับที่ก็ก็นึกถึงผู้ชมนะครับ
ครับ
ที่จะไปว่าจุดไหนสะดวกแล้วก็นักกีฬานะครับที่จะมาร่วม
ครับ
รายการบวรทรรศน์วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านท่านหม่อมหลวงวันชัยนวรัตน์ซึ่งเป็นประธานจัดงานมหกรรมศิลปะการต่อสู้นานาชาติในครั้งนี้นะครับ ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของโลกหรือของประเทศไทย แล้วก็ของมวลหมู่นะครับของประเทศที่มีศิลปะการต่อสู้ที่เป็นของตนเองและมีเอกลักษณ์
ครับ ครับ
ผมถือว่างานครั้งนี้ไม่ใช่งานเพื่อใครคนใดคนหนึ่งหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่เป็นงานของของประเทศของคนไทยทั้งหมดในฐานะเจ้าภาพ
คนไทยทั้งหมดของประเทศ
แล้วก็ทุกประเทศที่เข้ามาร่วมต่างก็จะมีโอกาสนะครับ ถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมให้กับคนต่างชาติได้ได้รับรู้นะครับ แล้วคงจะเป็นประโยชน์ในอนาคตและรายการ หรือมหกรรมนี้ก็คงจะมีโอกาสจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณหม่อมหลวงวันชัยนวรัตน์อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วขอ
ครับ
ลาท่านผู้ชม
ท่านครับ
ไปในโอกาสนี้เลย